สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีวันเช้าที่วันที่สดใสค่ะ อากาศดีดีค่ะ มีแดดด้วย จะดูอารมณ์ของน้องเนี่ย น้องเต็งๆนี่ไม่ดีเลย <laughs> ตามติดชีวิตย่าอบเลยเต็ง เมื่อวานไม่ได้อยู่เขาเนาะ เขาก็ตามย่าทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย เต็งๆเป็นไรลูกมา ออกมานะไม่ต้องกลัวเนี่ย ต่ำๆเอง มาออกมา ลงมาเลยลงมาไม่ต้องกลัวลงมาหนูลงมาเลยไม่ใช่หนูลงมาลงมาลูก ไม่ต้องกลัวนะต่ำๆเองลูกเฮ้ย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  หนูลงมาไม่ต้องกลัว ลงมาเนี่ยต่ำๆเองพื้นต่ำๆเองนี่ หนูอย่าเป็นอะไรที่ขาดตายขาวมากเลย ลงมาอีเก่งแล้วเก่ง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 ต้องคิดก่อน ช้าๆหนูทำอะไร ช้าหนูทำอะไรเนาะ ไม่สกปรกนะลูกอย่าเลียนะ สกปรก สงสัยกระเป๋าอันเนี้ยไปซื้อ กับข้าวมามีกลิ่นกุ้งกุ้งสดน้ำคงจะไหลมันได้กลิ่น เต็งดูอากาศไหมลูกนะ ดูอากาศข้างนอกไหม ช้าๆเต็งดูอากาศข้างนอกไหม ดูอากาศข้างนอกเนาะเดี๋ยวให้มองดูอากาศข้างนอก จะนั่งตักอีกแล้วมา นั่งตักก็นั่งอ่ะ หนูจะนั่งตักเหรอ อันนี้ให้ดูข้างนอกดูข้างนอกดูข้างนอกให้ดูข้างนอกนะ หนูเห็นไหมนะข้างนอกอ่ะเห็นไหมเป็นยังไงดูหน่อยมองหน่อย ไม่ต้องกลัวนะ เห็นไหม ตามตั้งแต่เช้าเลย เดินไปไหนก็ไม่ได้ เมื่อวานไม่ได้อยู่กับเขา เขากลัวเราทิ้ง เขาไปอีกกลัวยายทิ้งเขาไปอีก แล้วก็ติดอยู่เงี้ยอยู่ที่ตักเงี้ย นะถ้าหนูจะทำนี้นะมันหล่นนะลูกเนาะ ถ้าเป็นน้องเขาชอบอยากรู้อะไรเขาก็อยากรู้นะเขาใช้จมูกเนี่ยดันทุกอย่าง อยากรู้เขาไม่อยู่เฉยเขาฉลาดนะ จริงๆก็ฉลาดนิดนิด แต่เป็นเด็กที่ จิตใจดี เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ให้ครบ8 นาทีเลยลูกฮะ หนูจะนั่งอยู่ตรงนี้ครบ8 นาทีใช่ไหม เขาจะไม่ดูหนูนะแล้วเรามองวิวข้างนอกน่ะ เนี่ยมี ตาลายนะลูก แม่เก๋แล้วนะยายเก๋แล้วนะมองด้วยนี่มันก็ตาลายนะ ลูกกงเนี่ย หนูทำอะไร เอาลุกขึ้นเถอะ จะอยู่ในตักอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อยู่ในตักอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แย่งกันอีกแล้ว เดี๋ยวทำพี่อีกแล้ว น่ะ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  หญ้าเทียม ไม่ใช่หญ้าจริงหญ้าเทียมเอาไว้เขาเล่น ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง ติ๊ง ติ๊งก็เหลือ ติ๊งมานี่ลูก ติ๊งติ๊ง ติ๊งหนูสามารถ ป่วยตัวได้นะลูกหนูไม่ต้องนั่งแข็งๆอย่างนั้นก็ได้ มานี่มานี่ เดี๋ยวจะพาไปข้างนอกเนาะ ย่าอบเห็นหมาแมวก็อยู่กับหมากับแมวเลยเนาะ ก็ฉันหนูยังไม่แปรงขนเลย <laughs> ดูหน้าหนูสิ เต็งก็ตามติดชีวิตย่านะวันเนี้ย ทิ้งเขาไปไหนไม่ได้หรอก เอ้า ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า มันก็มีที่เดิมๆเนาะถ่ายให้ดูเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ย่าอบกับน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ